วันนี้ผมได้รับคำเชิญจากบริษัท Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับ หลังจากที่เปิดกันมาแล้ว สาม รุ่นนะครับ ก็คือเป็นรุ่น ฮาวาว เอส หก นะครับ หรือ เอส หก ที่มีขายในท้องตลาดแล้ว แล้วก็มี Ora Good Cat นะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า วิ่งได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็เปิดตัวกันมาแล้วนะครับทำตัวเลขขายกันอยู่ในปัจจุบันนะครับเขาเรียกว่าเจ้าปัจจุบันที่มาทำการตลาดเพิ่มขึ้นในประเทศไทยนะมีทั้งโรงงานผลิต มีทั้งนำเข้ามานำเข้านำเข้าชิ้นส่วนมาประกอบในประเทศก็มีนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ง่ายๆหรือว่าเป็นที่ขึ้นหน้าขึ้นตานะครับ เป็นที่คุยและที่จับตามองมากสำหรับ Great Wall Motor ที่สำคัญคือเขามุ่งเน้นมาในเรื่องของ รถไฟฟ้าโดยเฉพาะ แต่วันนี้ผมมาในรถที่เป็นไฟฟ้าบวกเครื่องยนต์ฮาวาวนะครับ จูเหลียนนะครับ หรือจู ไลออนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์น้ำมันกับ พลังงานไฟฟ้านั่นคือไฮบริดนั่นเอง ตัวนี้บอกได้เลยว่าคู่แข่งก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แล้วรุ่นนี้มาแบบเต็มๆนะครับ เพิ่งเปิดตัวฮาวาวตัวนี้นะครับของจูเหลียนเนี่ยหรือจูไลออนเนี่ยนะครับ เป็นรถที่ไม่ง่ายหรือว่าเพิ่งเข้าทำตลาดในประเทศไทยในเรื่องของการ service ในเรื่องของมุมมองเรื่องการตลาดในเรื่องของรถมือสอง การทำตลาดรถยนต์ในประเทศไทย มันไม่ได้ใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ปีนะครับมันต้องใช้เวลานานๆ long run ยาวๆ แล้วดูว่าความคุ้มค่าการใช้รถการซื้อหาการเป็นเจ้าของการ service บริการหลังการขาย จะมีปัญหาหรือเปล่าหรือเปิดตัวมานี่เนี่ยคือฮาพอสมควรนะครับ เพราะว่าเขาต้องไปปะทะกับคู่แข่งที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Honda Automobile นะครับ เพราะว่า Honda นี่เพิ่งเปิดตัวนะครับไปมันหมาดๆเองกับตัว Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี ถือว่า รุ่นนี้ถือว่าปะทะเต็มๆนะปะทะง่ายๆว่ารถทั้งสองรุ่นเป็นรถ crossover หมดเลยนะครับ แล้วยังเป็นรถที่แบบว่าบางรุ่นเรียก เอส ยู วี บางรุ่นเรียกเรียก crossover แต่ที่สำคัญคือเป็นรถไฮบริดสันดาปกับเครื่องยนต์นะครับ การทำตลาดบอกได้เลยว่า ยังไงแล้วนะครับ คนไทยยังรักความเชื่อมั่นในความเป็นของ Honda อยู่นะฮะแต่ตัว Great Wall Motor นี้เอาตัวนี้เข้ามาเพื่อต้องการแทรกในเรื่องของการตลาดเป็นตัวเลือกทางหนึ่งที่สำหรับคนไทยที่ได้ใช้รถระดับราคาที่ว่าง่ายๆหรือว่าไม่สูงจนเกินไป เปิดตัวมาเริ่มต้นมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ตัวท็อปสุดคือรุ่น Ultra นะครับ รุ่น Tech แล้วก็รุ่น Pro เดี๋ยวเราไปลองขับดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ และฟีเจอร์ต่างๆ ที่ใส่มาในตัวรถนี่ครับไปดูกันว่าเป็นอย่างไรกันครับคุณผู้ชมครับ